มันสำปะหลังขาด สิบ ล้านตัน เอลนีโญทุบซ้ำวิกฤต short supply สวัสดีครับพบกับตองแปดนะครับในคลิปนี้ตองแปดจะนำข่าวสารเกี่ยวกับการส่งออกมันสำปะหลังของไทยนะครับในปี หกหก นะครับว่าจะมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางใดนะครับการส่งออกมันสำปะหลังในปี หกสิบหก วิกฤต short supply มันสำปะหลัง สิบ ล้านตัน เอลนีโญถล่มซ้ำใบด่างน้ำท่วมปี หกห้า เอกชน สี่ สมาคมเบรกรับออเดอร์กลัวไม่มีของส่งนะครับชาวไร่อ่วมต้นทุนแพงค่าท่อนพันธุ์ขึ้น ห้า เท่า นครราชสีมาเจอหนักสุด นายธีระเอื้ออภิธรนายกสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็ได้เปิดเผยนะครับ ว่าภาพรวมส่งออกมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จะปรับตัวลดลงนะครับโดยเฉพาะตลาดจีนซึ่งเป็นตลาดหลักของไทยนะครับคาดว่าจะส่งออกมันเส้นได้ประมาณ สามถึงสี่ ล้านตันจากปีที่ผ่านมาที่ส่งออกได้ถึง หก ล้านตันนะครับซึ่งการส่งออกลดลงนะครับก็เป็นผลมาจากปริมาณผลผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการนะครับ เพราะผลผลิตปีที่ผ่านมานั้นได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมหัวมันเน่าและที่สำคัญนะครับมีโรคใบด่างประกอบกับเจอปัญหาเอลนีโญในปีนี้นะครับทำให้ปริมาณผลผลิตต่ำกว่าคาดการณ์ สิบ ล้านตันนะครับจาก สามสิบสี่ ล้านตันซึ่งอาจจะลดลงเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ล้านตันนะครับทำให้ผู้ส่งออกนะครับไม่กล้ารับออเดอร์กลัวว่าไม่มีสินค้าจะส่งให้ลูกค้านะครับและสิ่งที่กังวลอีกเรื่องก็คืออัตราการแลกเปลี่ยนที่ผันผวนและปรับแข็งค่าขึ้นจากก่อนหน้านะครับ สามสิบหก บาทเป็น สามสิบห้า บาทต่อเหรียญสหรัฐนะครับทำให้ขายได้ยากนอกจากนี้นะครับก็ยังมีปัจจัยเศรษฐกิจผู้นำเข้าอยู่ในสภาวะถดถอยด้วยนะครับทางด้านนายธีระเอื้ออภิธรนะครับนายกสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังก็ได้กล่าวนะครับว่า ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ สี่สมาคมมันสำปะหลังนะครับได้แก่สมาคมการค้ามันสำปะหลังไทย สมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยและสมาคมโรงงานผู้ผลิตมันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะเข้าสรุปผลการติดตามสถานการณ์มันสำปะหลังทั้งหมดนะครับโดยจากข้อมูลเบื้องต้นนะครับก็พบว่าผลผลิตมันสำปะหลังในปีนี้นะครับอาจจะลดลง คาดว่าผลผลิตทั้งปีนะครับไม่เกิน ยี่สิบสี่ ล้านตัน โดยปีที่ผ่านมานะครับเคยประเมินไว้ที่ สามสิบสี่ ล้านตัน ปัจจัยสำคัญนะครับก็มาจากการได้รับผลกระทบจากภัยแล้งนะครับ และประกอบกับปัญหาดังกล่าวนั้นก็ยังส่งผลกระทบทำให้การแพร่ระบาดของโรคแมลงอย่างเช่นนะครับโรคใบด่างศัตรูที่มาจากธรรมชาตินะครับก็สร้างความเสียหายกับมันสำปะหลังมากขึ้น เพราะภาวะแล้งนะครับจะทำให้โรคแพร่กระจายไปได้รวดเร็วนะครับ และผลผลิตนั้นก็ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ โดยปกตินะครับผลผลิตมันสำปะหลังนั้นจะเริ่มทยอยออกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนะครับ เฉลี่ยเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและออกมากที่สุดตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเริ่มปลูกตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป ซึ่งเป็นการเพาะปลูกในภาวะปกตินะครับแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับปริมาณน้ำฝนนะครับก็เพิ่มขึ้นฝนตกบ่อยขึ้นทำให้เกษตรกรนะครับก็มีการปลูกมันสำปะหลังหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลผลิตทยอยออกมามาก แต่ปีนี้ภัยแล้งทำให้กังวลว่ามันสำปะหลังนะครับที่จะปลูกนั้นก็จะเจอปัญหาอย่างที่เห็นนะครับและเกษตรกรนะครับก็ยังประสบปัญหาขาดแคลนท่อนพันธุ์นะครับ เพราะท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่จะเตรียมไปปลูกนั้นยังได้รับความเสียหายอีกนะครับ อีกทั้งราคาท่อนพันธุ์ปัจจุบันนั้นปรับสูงขึ้นเป็นห้าบาทต่อท่อนเลยนะครับจากอดีตอยู่ที่หนึ่งบาทต่อท่อนนะครับด้วยเหตุนี้นะครับเกษตรกรนั้นหันไปปลูกข้าวโพดแทนนะครับก็เห็นได้จากตอนนี้นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่นครราชสีมานะครับซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ปีนี้นะครับ ลดลงจากปัจจุบัน หนึ่งจุดสี่ ล้านไร่เหลือเพียง หนึ่งจุดสอง ล้านไร่นะครับ หายไปประมาณ สองแสน ไร่นะครับเพื่อไปปลูกข้าวโพดทดแทนนะครับ และหากดูพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังทั้งประเทศนะครับปริมาณลดลงไม่มากแต่ปัญหาโรคระบาดปัจจุบันนั้นกลับกระจายไปทั่วประเทศแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับจากปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบทำให้เกษตรกรนะครับมีการขุดมันอ่อนขึ้นมาขายมากขึ้นซึ่งปกตินะครับ การขุดนั้นจะต้องใช้เวลา แปดถึงสิบ เดือนที่จะต้องทำการขุดนะครับแต่ตอนนี้นะครับ เกษตรกรนั้นปลูกแค่หกเดือนก็ขุดมาขายแล้วนะครับเนื่องจากราคาหัวมันสดนั้นดีนะครับเฉลี่ยปัจจุบันนะครับจะทรงตัวอยู่ที่สามบาทถึงสามบาทยี่สิบต่อกิโลกรัมนะครับเชื้อแป้งประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมันเส้นนะครับ ราคาเฉลี่ยที่แปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ขณะที่ส่งออกราคาตลาดตอนนี้นะครับ เฉลี่ยที่ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญสหรัฐต่อตันนะครับ เพราะความต้องการสินค้าในตลาดต่างประเทศนั้นยังมีสูงนะครับโดยเฉพาะตลาดแอลกอฮอล์อาหารสัตว์นะครับ ทำให้เกษตรกรนะครับต้องขุดมาขายมากขึ้น และทำให้เชื้อแป้งนั้นยังไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่เท่าไหร่นะครับ เชื้อแป้งนั้นจะหายไปประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยังทำให้ผลผลิตนั้นลดลงจาก สามจุดห้า ตันต่อไร่เหลือเพียงแค่ สองจุดห้า ตันต่อไร่ ก็ซึ่งเป็นปัญหาที่เจออยู่ในขณะนี้นะครับนายธีระนะครับก็ยังได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่า ตนนั้นต้องการให้รัฐบาลเข้ามาสนับสนุนในอุตสาหกรรมมันสำปะหลังนะครับ โดยส่งเสริมท่อนพันธุ์สะอาดนะครับให้กับเกษตรกรพร้อมทั้งดูแลเรื่องน้ำและแก้ไขปัญหาเรื่องโรคด้วยนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือและลดต้นทุนให้กับเกษตรกร ส่วนตลาดนะครับตนยังมองว่าไปได้นะครับผู้ส่งออกเองนั้นยังขยายส่งออกไปในกลุ่มอาหารสัตว์เพิ่มเติมนะครับซึ่งส่วนใหญ่ตลาดส่งออกยังอยู่ในตลาดจีนนะครับซึ่งคาดการณ์สถานการณ์การส่งออกมันสำปะหลังครึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ มีมูลค่าทั้งหมด หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ด ล้านบาทนะครับ ซึ่งจะลดลงจากช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อนนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยปรับลดลงทุกตลาดนะครับอย่างเช่นตลาดจีน ซึ่งเป็นตลาดส่งออกหลัก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีมูลค่า สี่หมื่นห้า ห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นผลจากสถานการณ์ผลผลิตได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมปีก่อน และในปีนี้นะครับ ก็คาดการณ์นะครับว่าจะมีผลผลิตลดลงเนื่องจากปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับ ครับถึงแม้ว่าภาพรวมการส่งออกมันสำปะหลังในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ จะปรับตัวลดลงนะครับ แต่ตรงกันข้ามนั้นความต้องการของมันสำปะหลังก็ยังมีความต้องการที่สูงอยู่นะครับ โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งคาดการณ์นะครับว่ามันสำปะหลังนั้นจะดีดตัวราคาสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละ สี่ บาทในอนาคตนะครับ ก็ซึ่งเกิดจากภาวะเอลนีโญโลกร้อนนะครับทำให้การดูแลและการให้ผลผลิตของมันสำปะหลังนั้นลดลงนะครับ และดูแลยากมากขึ้นนะครับ เมื่อมีผลผลิตที่ลดลงนะครับ ก็ทำให้ความต้องการของตลาด โดยเฉพาะอาหารสัตว์นั้นมีความต้องการที่สูงขึ้นไปด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตองแปด ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ